อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวเราก็จะเปิดน้ำกันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ระบบน้ำกำลังเดินทางนะครับยังมาไม่เต็มที่นะครับ ก็ เปิดน้ำกันให้อิ่มแบบนี้เลยครับอ่าจริงๆถ้าทำได้ก็สองหัวนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยตอนแรกผมจะเป็นหัวเดียวก่อนเนาะ เพราะว่า นี่แบบนี้ครับ น้ำน้ำในแปลงเราค่อนข้างจะแรงนะค่อนข้างจะแรงนะครับเปิดกันแบบโอ้โหถล่มตุบตับตุบตับเลยเนาะ ตอนนี้ก็จะได้น้ำเต็มที่เต็มอิ่มเลยนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกถามว่าน้ำผมแรงแค่ไหนคุณดูดิดูควันดูไอน้ำดิเรา ปั๊มน้ำเราค่อนข้างแรงครับ อันนี้ก็จะให้น้ำแล้วครับ ก็อย่างที่แจ้งนะครับจะต้องได้ต้นละสองร้อยลิตรนะครับหัวสเปคพวกเนี้ยหัวผ่าอย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยเขาจะอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบสี่ลิตรที่แรงดันน้ำหนึ่งบาร์นะครับ ก็ตีสักสี่ร้อยเนาะสี่ร้อยห้าสิบ ประมาณเนี้ยครับที่หนึ่งบาร์ถ้าสองบาร์น้ำมันจะมากกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเปิดเพราะแปลงนี้ผมจะเปิดอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะ สี่สิบนาทีเนาะ สี่สิบนาทีนะครับ ก็พอดีสำหรับ ต้นนี้พอดีนะครับ ก็จะเปิดทุกวันอยู่แล้วนะครับตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จก็รดน้ำครับ ให้ดูตัวอย่างแบบนี้นะครับ ก็ผมแจ้งเนาะก็ระยะประมาณนี้ครับดูที่แรงดันของน้ำเพื่อสมาชิกส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบหลาหนึ่งถึงแปดสิบเซนนะครับ ก็รดน้ำเรียบร้อยเห็นไหมปลูกง่ายไหมปลูกเสร็จเปิดน้ำนะครับหรือถ้าใครไม่มีระบบน้ำก็รดสายยางถ้ารดสายยางก็เร็วหน่อยเนาะเพราะมันรดน้ำก็ลงลงไปที่ต้นเลยนะครับ แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตในอนาคตกันครับ กับการปลูกหมอนทองรุ่น Eazy โดยเป็นถุงที่เรียกว่าไม่จำเป็นต้องแกะนะครับแต่ถ้าใครซื้อไปแล้ว อยากจะแกะไม่มีปัญหานะครับแกะถุงปลูกได้เลยเพราะว่าดินผมเป็นก้อนอยู่แล้วนะครับแต่นี้ผมปลูกให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกัน กับเราลุงตุ้ยพันธุ์ไม้ครับ สวัสดีครับ